สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณเพื่อนสาวแจ่มนภานะคะที่น้องกินมาให้แล้วกับคุณแม่ ออมน้องงัวจ้า ทุกคนค่ะ นี่ทุกคน ตอนนี้เพื่อนเพื่อนศิลปินนะคะ มารับเชิญบนเวทีแพรวพราววันนี้เดี๋ยวให้ก้อนไปดูบรรยากาศ น้ำทำมาฝากค่ะ
แซ่บบ่ นัวเลิกแน่จักหน่อย
แบบเลิศไม่ต้องกินบ้าง
แกงแบบ แกงแบบเล่าๆนะ
เจ้าได้ข้าวไม่เงี้ยแจ่มแกงเฮ็ดแล้วไปล่างได้กินแกงเฮ็ดเจ้าของละล่าง
ของมาแพรวพราวพี่น้องแกงมาใหม่
ที่นี่บอก
นอนประมาณจะขึ้น
หมอลำแจมมาเห็นมาฝาก มาสิบอกเด้อพี่น้องนี่หมอลำสี่คนนี่หมอลำรุ่นเก่าเด้อนี่ ร่วมกันนี่อร่อยมากอร่อยมาก
เลยว่าแกงแล้วกินแต่แบบได้
สองร้อยบ่ อายุร่วมกัน
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวอุบลค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับหมอลำซิ่งเขตเมืองอุบลค่ะ หมอลำซิ่ง อ่า ยุคพันปี
โมแมนเขาเอิ้นว่าการรวมตัวกันวันนี้นะครับซื้องานว่า ร้อยยี่สิบ ปีหมอลำเมืองอุบล
ผู้ใดแน่ผู้ใดแน่ผู้ใดเฒ่าก็มูแนะนำตัว
ผู้ใดถอ เอาแล้วก่อนเอา สวัสดีครับผมเด็กชายเกิดวิธีชัยศรีแก้วครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีครับ
โอ๊ยจะมาหาตัว
สวัสดีค่ะเจนภานะต้องค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
สวัสดีครับอนันต์ชัยอินทิวงศ์ครับ สิบแปด ปีครับ
สวัสดีค่ะ
แค่นี้วะ
สวัสดีค่ะน้องแพ้วค่ะ
ต้องแล้ว
อายุหน่อยที่สุดค่ะ วันนี้นะคะพี่น้องวัดถ้ำพี่น้องอุบลค่ะอำเภอกบคุณโอ้ย ตอนนี้พี่น้องกำลังมวนเลยค่ะนะเวทีมันเป็นเออเป็นงานเป็นงานวันสุดท้ายด้วยวันนี้นะคะ คนให้กำลังใจเยอะมากหน้าเวทีอะเดี๋ยวเราไป ชมหน้าเวทีกัน วันนี้ในกลุ่มปิดใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็สามารถที่จะซื้อบัตรเข้ากลุ่มที่นาริตะไลฟ์เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ยังทันนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจอกับพวกเราบนเวทีค่ะ
ว้าชุดแดง สวยมาก
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปเร็ว
ว้าว งามค่ะค่ะพี่น้อง ว้าวสวยมาก
ทำไมแม่
คนดังแล้วก็สวยด้วยครับ ก็ดีใจครับแพรวพราวแสงทอง วันนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่
แม่จ้าวันนี้เป็นเกียรติหลายค่ะที่อาจารย์ทุกท่านมาให้นะคะ มาให้กำลังใจผมว่าว่ากำลังเกี่ยวเล็กน้อยแก่ นี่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 
อ๋อ
ก่อนมันนั่งเพื่อนตัวตัวเลยแล้วว่า
บอกครับก็ดีมาก
เป็นเรื่องก่อนอาจารย์นะว่าแม่เพียงฟัง แอนเดอร์อาจารย์ เริ่มพอกันลิ้นพันกันโอ้ยจะเป็นยากครับก่อนรับเล่าอาจารย์
มันมันมีเทคนิคตัวลูก มันมีเทคนิคนะ
วันนี้มาแล้วไปฟังเร็ว
ครับที่จริงแล้วมันไม่ได้รับไว้อย่างเขาเขาเอาเทคนิคเข้าไปซื่อๆให้มันเข้ากับยุคกับสมัยสิลูกครับ
ๆไม่ติดฟังทั้งหาดผมมือนี่
เดี๋ยวมีโอกาสที่จะมากันเองอ่าลองเรื่องเรื่องเรื่องก็ลูกนะเบิ่งจังหวะมาเริ่มพี่น้องเนาะ
จะมาเพื่อปฏิลาเป็นห้าง
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นคนว่า
มาจากเรื่องนี้
อ๋อเป็นว่าครับ
แม่ค่ะอย่ามาเพื่อเด้อ
ครับ ค่อยๆฝึกเอาลูกนะรับเพื่อนนี่มันเป็นจังหวะที่เล่าใจและจังหวะที่นานาฟ้อนครับเป็นร่ำที่แบบว่าฟังแล้วมันมันชื่นอกชื่นใจกันมาช่วยกันนะเนาะเจ้าคงเป็นผู้ดีว่าอีกตัวลูกสาวกันเป็นคนจังหวัดเดียวกัน คนอยู่อำเภอ
อำเภอเลิงนกทาค่ะ
ลุงว่าเป็นคนยะโสธรอำเภอมหาชนะชัยครับ ขอให้แพรวพราวแสงทองนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญครับลูกโด่งดังเงินทองไหลมาเทมาทำอะไรก็ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างดังและรวยนะและรวยนะ
เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ต้องได้ฟังแน่นอน
ครับขอบคุณ
ถ่ายให้หน่อยเจ๊ถ่ายให้หน่อย
ยกเวทีให้เอื้อยให้อายเฮาจัดกันแบบเต็มๆเลยนะครับผมจัดไปครับยกเวทีให้พี่ให้เลยครับ
อ่ะแล้วก็มาฮอดจอดถึง ขออนุญาตศิลปินสาว เรื่องค่ะและตัวสบันค่ะเชิญมาเราร่วมสวัสดีค่ะ
ครับเกิดวิธีใช้สีแก้วสวัสดีพี่น้องครับ
อาจารย์ชัยโยสวัสดีพี่น้องครับ
เอาสตาร์ทกับผลงานก่อนลำในก่อนแรกกันแล้วกันครับ ผลงานก่อนลำเก่าๆครับคุณติดสมจิตบ่อทองครับฝากตอนเกี่ยวข้าวคนงามครับ มาบัดนี้ เกี่ยวเขาค่อยนางน้องไม่รู้ของทวินหา เขาเรื่องเต็มในนา กะบ่มีกว่ายาน ลาค่อยตาหวานสิมาช่วยใจหนหวยยางบ่อยู่ ขาดไม่รู้คือจังบา มองดูฟ้า เป็นห่วงนาง ลามองดาวไทยดาวสร้างคือน้องที่ยืนเฮียงกัน เบิ่งโดนโดนซ้อมมัน ดังดูฉัน นอนเฮียง นอน หนุ่มนักร้องเสียงใสวิถีชัยสิงแก้ว เมาราที่มันเกิดเติมไปแล้วคนมาอยู่กลางดัง นั่งคอย คอยฉันคอยเราเงาใจ เจ้าจากไปแล้วแต่ความฝันเกี่ยวข้าวคอยคู่เป็นคู่ทุกวันจะไหนคงลืมคำมันจากกันวันตายกันเป็นขอบคุณครับ เห็นคุณข้าวน้องนาเป็นเก่าไปอยู่หรือเป็นนี่เหมือนถูกไปดูสองของทางคิดฮอดแต่ดอกกระถินที่เคยลงเล่นบนไอของนา เดือนผลักลายเป็นปีแสนก็มีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวข้าวคอยน้องนาต้นตองฟางเขียวต้นตองแดง
ผู้สายยังโสดสวัสดีพี่น้องสุโขสุขคนค่ะ ทุกทั่วแกรกแต่ก็เชียร์กันหน้าไฟ ทุกทั่วแกรกแต่ก็เชียร์กันหน้าไฟฝากเรื่องราวผู้น้อยผู้น้อยเชียงไทยด่วนอา เดินป่าจากท้าทายก็อยู่ไอ้กระรุดแรวขาวออกไปดับไปทัน ไอ้เป็นดังฮักกันไม่อะไรฮักไอ้เป็นดังฮักกันไม่อะไรฮักสิคนอยู่ข้างข้างจากโอเค ไอ้แน่